สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้อากาศดีมากวันอาทิตย์นะ อาทิตย์ที่สิบแปด ลมหนาวมาแล้ว แล้วก็ลมแรงด้วย ดูจากยอดหญ้า อันนี้เรา ว่าจะกินไข่ดาวขนมปังแล้วก็มีกาแฟ พอดีว่าเห็น ตรงนู้นมันมี ต้นแมงลัก แล้วก็มียอด มันกำลังดอกอะ ว่าจะ ว่าจะเด็ดยอดมันออก ก็เดี๋ยว เราเอาไว้ ไปทำกับข้าวใส่ตู้เย็นไว้ ก็ พวกต้นกะเพราแมงลักโหระพาอะไรเงี้ย อย่าพยายามให้เขาดอกนะ ถ้าเขาดอกปุ๊บ ต้นเขามันจะแคระใบจะเล็ก ก็คือต้นเขาจะเอาสารอาหารทุกอย่างไปเลี้ยงดอกนะ วันนี้เรามีอุปกรณ์นี่ ไป ลุย โอ้ เยอะเลยเนี่ย ทุกคนมีแต่ดอกทั้งนั้นเลย มาช่วยกันเก็บเร็ว เก็บไปไว้ ทำกับข้าว ได้เมนูแล้ว ใส่หมกหน่อไม้ มีหน่อไม้อยู่ ถ้าเราเก็บยอดที่มันดอกของเขาเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มแตกออกมาใหม่ เยอะมากเลยนะคะ อันนี้มีแค่สองสามต้นนะ ก็ได้กินตลอด ได้กินเรื่อยๆ กินไม่ทันเลยแหละ มาช่วยกันเก็บหน่อยเร็ว หมดยัง ต้องเก็บดอกให้หมด ที่เขาเป็นดอก ต้นเขาจะไม่โตเนี่ยเนี่ย แค่ แค่เนี้ยเขาก็เริ่มแบบจะติดดอกแล้ว เราก็เก็บมา แบบนี้ก็กินได้นะ มันอ่อนๆอยู่ ใส่นึ่งปลาก็อร่อยนะทุกคน เนี่ยดอกเต็มเลย อือหือ ดอกไวมากค่ะ เยอะมาก หนาวแล้วทุกคน ช่วงนี้หนาวแล้ว หน้าหนาวก็จะมาพร้อมกับ ภูมิแพ้ไข้หวัด ดูแลร่างกายกันด้วยนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย เยอะมากอะ เก็บแบบ มัน เก็บมันเลยทีเดียว หมดยัง หมดแล้ว นี่คือเก็บไม่ใช่ว่า จะใส่เยอะนะ ก็คือใส่ ใส่นั่นแหละ แต่ว่าเก็บตัวที่มันเป็นดอกให้หมด ไม่ต้องให้โต แล้วเดี๋ยวเขาก็แตกมาใหม่ เนี่ย ตรงเนี้ยคือเริ่มดอกแล้วใบเล็กมาก มีอีกไหม นี่ไง ต้นนี้ก็ดอกแล้ว เก็บ ต้องเอาไว้ โอ้ เยอะ เยอะ มีแค่สามต้นนะ ดู ได้แล้ว ไปทำกับข้าว